สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาพบกับรายการรู้รักนาฏศิลป์ไทย วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปพบกับสิ่งที่น่าสนใจอะไรบ้าง เราตามไปดูกันได้เลยครับ ตามไปเลยครับ
โอยามเช้ายิ้มมาจงเปิดตารับแสงใหม่ ขอบคุณสวรรค์เหลือเกินที่ให้ชีวิตในวันต่อไป เมื่อดวงตะวันถอนหายใจเป็นไออุ่นเพื่อให้โลกหมุนได้อุ่นไอก่อนที่เราจะเดินทางไกลไปสู่ยามสาย
ครับสำหรับตอนนี้เราก็ได้มาถึงที่โรงเรียนบ้านตาเรืองตำรวจชายแดนสงเคราะห์ซึ่งตั้งอยู่ที่ตำบลประตงอำเภอสอยดาวจังหวัดจันทบุรีกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลยว่าที่นี่มีอะไรที่น่าสนใจครับ
โอ้ยามสายมาแล้วก็คงไม่แคล้วต้องค้นหา ชีวิตวุ่นวายสับสนดังเกิดเป็นคนย่อมมีปัญหา ว่าจะเอางานดีไปงานดีไปไม่ดี
ครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเด็กๆกำลังทำอะไรกันอยู่ไปเลยครับ ตามมาเลยนะครับ ตามมา
สำราญหรือไทยอย่างนี้จ้ะ
สำราญนี้อะไร สวัสดีครับครูกำลังทำอะไรกันอยู่ครับ
อ๋อกำลังซ้อมรำเด็กที่สนใจอยู่อะค่ะ
ครับงั้นเดี๋ยวผมจะขออนุญาตนำครูไปเป็นแขกรับเชิญในการสัมภาษณ์สักนิดหนึ่งนะครับ
ค่ะได้ค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะพาท่านผู้ชมไปพบกับแขกรับเชิญที่มีความรู้และความสามารถทางด้านนาฏศิลป์ไทยกันนะครับ สวัสดีครับ ครับก่อนอื่นเลยนะครับ ก็อยากให้ครูช่วยแนะนำตัวสักนิดหนึ่งครับ
ค่ะครูชื่อสุภรัตน์บุภาหอมนะคะชื่อเล่นชื่อครูอีทค่ะ
ครับอยากทราบว่าครูสอนวิชาอะไรครับ
สอนวิชานาฏศิลป์ไทยค่ะ
และครูสอนวิชานาฏศิลป์เนะครับ มากี่ปีแล้วครับ ตอนนี้
19 ปีแล้วค่ะ
อยากทราบว่าครูทำไมครูถึงมีความชอบ แล้วก็มาเป็นครูนาฏศิลป์ไทยได้ครับ
คือมีความชอบตั้งแต่เด็กๆนะคะก็เลยเลือกเรียนวิชาเอกนาฏศิลป์ค่ะ
ครับแล้วก็ครูเนี่ยมีโอกาสที่จะนำนาฏศิลป์ไทยเนี่ยไปเผยแพร่ให้ผู้คนภายนอกได้รับชมบ้างหรือเปล่าครับ
ก็มีโอกาสได้ไปนะคะระดับอำเภอระดับจังหวัดระดับอำเภอก็เช่นงาน 12 สิงหาวันที่ 5 ธันวาค่ะ
ครับ แล้วผลงานโดดเด่นที่ผ่านมาเนี่ยครับครูมีผลงานอะไรบ้างครับ
ก็ได้ไปแข่งระดับภาคกลางกับภาคตะวันออกนะคะชนะเลิศเลยค่ะแล้วก็เป็นตัวแทนได้ไประดับชาติค่ะ
ครับ แล้วผลการแข่งขันระดับชาติเนี่ยครับเป็นยังไงครับ
ผลการแข่งขันระดับชาตินะคะ ได้เหรียญทองระดับชาติค่ะ
ครับ แล้วก็อยากทราบว่าเด็กที่คุณครูนำไปแข่งเนะครับครูมีวิธีการคัดเลือกและวิธีการฝึกซ้อมอย่างไรบ้างครับ
วิธีการคัดเลือกนะคะ ก็คือคัดเลือกดูหน้าตาแล้วก็ความสนใจนะคะของเด็ก แล้วก็การฝึกซ้อมนี่นะคะ ก็คือฝึกซ้อมช่วงพักกลางวันแล้วก็ตอนเย็นหลังเลิกเรียนค่ะ
ครับ ครับคำถามสุดท้ายนะครับครูมีแนวคิดที่จะสืบสานนาฏศิลป์ไทยนะครับในอนาคตต่อไปอย่างไรครับ
ค่ะ อย่างแรกนะคะก็คือให้เด็กมีความรัก ความหวงแหน และก็ปลูกฝังให้นักเรียนรักที่จะ เอาวิชานี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ แค่นี้ค่ะ
ครับแล้วก็อยากให้คุณครูนะครับช่วยสอนวิชานาฏศิลป์พื้นฐานให้พวกเราแล้วก็น้องๆได้ไหมครับ
ได้เลยค่ะ อื่นที่เราจะมาฝึกรำกันนะคะ เรามารู้จักนาฏยศัพท์กันก่อนนะคะ นาฏยศัพท์มันเป็นยังไง นาฏยศัพท์เช่น ตั้งวง วงพระก็อยู่ตรงหน้าผากนะคะ ตัวนางก็คือหางคิ้ว วัดจากหางคิ้วออกไป ตัวพระก็คือหน้าผากนะคะ ลองทำดูซิ ทีนี้คือตั้งวง จีบ จีบก็คือเห็นข้อมือข้อแรกไหมคะ จีบก็คือเอานิ้วโป้งเนี่ยกด ลองทำดูนะคะ นี่คือจีบ จีบ ก็จะมีจีบคว่ำลองทำจีบคว่ำ จีบหงาย ตั้งวง ตั้งวง แล้วก็จีบตรงนี้ตรงสะดือ เอามือจิ้มลงไป ทีนี้นะคะ เราก็มารู้กันพอคร่าวๆแล้วเกี่ยวกับนาฏยศัพท์ ทีนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มรำกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมารำกันเลยนะคะ ทีนี้ตั้งวงนะคะ ตั้งวงค่ะ มือถีบที่สะดือนะคะ แล้วเท้าขวา จะ เท้าขวาจะ กระทุ้งนะ กระทุ้งนะ กระทุ้งเท้าขวานะคะ ครูจะเริ่มเดี๋ยวอันนี้คือท่าที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราพร้อมท่าตรงก่อน ยามกลางคืนเดือนหงาย เย็นพาพายโบกปลิวปลิวมา เย็นอะไรก็ไม่เย็นจิตเจ้าเย็นภูมิไม่เบื่อละอาเย็น บอกใจทั่วละเย็น ยามกลางคืนเดือนหงาย เย็นพาพายโบกปลิวปลิวมา เย็นอะไรก็ไม่เย็นจิตเท่าเย็นภูมิไม่เบื่อละอาเย็น ตกในทั่วละ ยามกลางคืนเดือนหงาย เย็นภายภายบอกอยู่มาเย็นอะไรก็ไม่เย็นเท่าเย็นผูกมิตรไม่เบื่อและอะไร ตกในทั่วราช โอเคค่ะ ทีนี้นะคะ เพลงนี้ ก็จะเป็นหนึ่งใน เพลงของรำวงมาตรฐานนะคะเพราะว่าเพลงนี้ชื่อเพลงหญิงไทยใจงามค่ะทีนี้ ก็จะสอนพอคร่าวๆนะคะ
ครับงั้นพวกเราก็ขอขอบคุณคุณครูอีฟมากนะครับที่เสียสละเวลามาให้ความรู้แล้วก็มาสอนพวกเราเกี่ยวกับการรำพื้นฐานนะครับ เกี่ยวกับนาฏศิลป์ไทยนะครับ พวกเราก็ขอขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ ครับก็ขอขอบคุณท่านผอ.สุรดิตสุอรุณยืนยง ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านตาเรืองตำรวจชายแดนสงเคราะห์ที่ให้ความอนุเคราะห์สถานที่ถ่ายทำและที่สำคัญขอขอบคุณอาจารย์สุภรัตน์บุภาหอมที่มาเป็นวิทยากรพิเศษขอบคุณมากครับ
โอยามเช้ายิ้มมาจงเปิดตารับแสงใหม่ ขอบคุณสวรรค์เหลือเกินที่ให้ชีวิตในวันต่อไปเมื่อดวงตะวันถอนหายใจเป็นไออุ่นเพื่อให้โลกหมุนได้อุ่นไอก่อนที่เราจะเดินทางไกลไปสู่ยามสายเจอละลายละลายละลายเป็นฝุ่นไอ โอ้ยามสายมาแล้วก็คงไม่แคล้วต้องค้นหา ชีวิตวุ่นวายสับสนดังเกิดเป็นคนย่อมมีปัญหาว่าจะเอาไงดีไปไงดีถ้าไปไม่ถึงก็คงเป็นเรื่องของโชคชะตาถ้ามีเวลาตักตวงให้พอไม่ต้องรอเวลาตักตวงให้พอไม่ต้องรอ ถึงโลกหน้า